Affiliate Marketing คือรูปแบบการตลาดที่ สมมติว่าครีเอเตอร์คนหนึ่งไปแนะนำสินค้า แล้วมีคนมาซื้อของผ่านลิงก์ของเขา เขาก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นไป ซึ่งเป็นโมเดลที่ฮิตมาก ๆ ในยุคนี้เลย สิ่งที่ Amway ทำเนี่ยเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ คือเขาเอาโมเดล Affiliate ที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว มาผนวกรวมเข้ากับธุรกิจของตัวเอง แล้วก็เรียกมันด้วยชื่อใหม่ว่า Amway Creator ครับ มันคือการรีแบรนด์โมเดลธุรกิจเดิมให้ดูทันสมัยแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วจุดขายของโมเดล Amway Creator ที่เขานำเสนอก็คืออะไรบ้าง ก็คือการได้เป็น ซี อี โอ ธุรกิจของตัวเองนะ ลงทุนต่ำ ไม่ต้องสต็อกของ มีโอกาสสร้าง Passive Income ได้ จะทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ มีทีมคอยสอนงานให้ แล้วก็ยังทำเป็นอาชีพเสริมควบคู่ไปกับงานประจำได้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือสิ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการเรื่องอิสระ และความสมดุลของคนรุ่นใหม่ที่เราคุยกันไปตอนต้น ได้แบบตรงจุดเป๊ะๆเลยครับ
และแน่นอนครับว่าเรื่องรายได้ก็ยังถูกนำมาเป็นจุดขายที่สำคัญเหมือนเดิม โดยมีการโปรโมทว่านักธุรกิจ Amway ระดับแพลตินัมหน้าใหม่ สามารถสร้างรายได้รวมๆแล้วมากกว่า แปดแสน บาทได้ภายในปีแรกเลย ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นตัวเลขที่ดึงดูดความสนใจได้มหาศาลจริง ๆ สรุปให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ Amway ได้นำเอาภาษาของโลก Creator Economy มาใช้เพื่อปรับเปลี่ยนมุมมองและนำเสนอโอกาสทางธุรกิจของตัวเองใหม่ทั้งหมดเลยครับ เพื่อที่จะสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายที่เติบโตมากับโลกดิจิทัลได้อย่างตรงจุดที่สุด